พอใจและพึงปรารถนาที่สุดคือเสียงปรบมือเมื่อสิ้นสุดเสียงเพลง ร้องไม่เพราะฟังพูดดีกว่าณแหล่งนี้ที่พักจิตณแหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ณแหล่งนี้เรามีสุขกว่าที่ใดณแหล่งนี้สายทานใจไหลสู่เรา พี่น้องครับบทเพลงลูกทุ่งฟังกันไว้เถิดอนุรักษ์กันไว้เถิดเพลงลูกทุ่งฟังแล้วสบายใจฟังแล้วได้อรรถรสในการฟังเปรียบเสมือนกับละครเรื่องสั้นที่ครูเพลง บรรจงแต่งบรรจงเขียนให้กับนักร้องได้ขับร้องฟังแล้วเข้าใจง่าย พี่น้องที่เคารพวันนี้ถึงเวลาที่ที่ทุกท่านรอคอย ศิลปินที่ท่านเคยติดตามการประกวดร้องเพลงมาแชมป์สองร้อยสมัย แฟนๆหลายแขนงหลายทุกท่านที่เคยติดตามการประกวดร้องเพลงของเขา ไม่เคยสร้างความผิดหวังให้กับพี่น้องณบัดนี้พร้อมแล้วเขาพร้อมที่จะขึ้นมาโค้งคำนับรอรับความเมตตาจากบรรดาแฟนๆเสียงปรบมือต้อนรับไลอัน กาจบัณฑิต
สวัสดีบ้านนี้เมริอันนะครับงั้นก็ฝากติดตามคลิปด้วยนะครับ กดไลค์กด Subscribe ติดตามไปนานๆนะจ๊ะ